ก็มาสวัสดี เอฟ ซี นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ แอดก็ลงให้เป็นคลิปเดียวกันเลยเนาะเพราะว่าแอดแอดลงไม่ยาวเป็นคลิปสั้นๆ เดี๋ยวนะคะ ก็คือ อันนี้สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างของเราก็มีแค่สิบเจ็ดชุดนะคะ เจ็ดชุดเนี้ยแอดใช้ สูตรเด่นสองตัวล่างประมาณหกสำนักนะคะ จับชนกันแล้วก็จับชุด จับชุดสองตัวล่างให้เนาะ คือแอดคิดว่าเลขเขาก็คงไม่หลุดพร้อมกันหมดหรอก หกเจ็ดสำนักเนี้ย ก็คิดว่า สองตัวล่างจะอยู่ในเนี้ยแต่ไม่ได้จับเลขเลขเอเบิ้ลให้นะคะ เพราะว่าถ้าออกเบิ้ลก็แอดจะไม่ไม่จับเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลนี้เพื่อนๆต้องไปหาเด่นที่แน่ๆจะมาจับนี่เนาะ ก็มีทั้งหมดสิบเจ็ดชุดนะคะก็มี สามห้า สามเก้า สองสาม ห้าเก้า ห้าเจ็ด สามเจ็ด สองเก้า ห้าหก หนึ่งสาม สองเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าแปด สามสี่ หนึ่งสอง ศูนย์ห้า ศูนย์สาม และหนึ่งห้า อันนี้ ถ้าเพื่อนๆมองไม่ชัดฟัง ไม่ชัดอีกแอดก็จะถ่ายไปลงในเฟซ รวมทรัพย์เป็นสุขให้นะคะ แล้วแอดก็จะมาจับชุดเด่นชุดรองชุดกัน ให้ก่อนหวยออกประมาณสองวันหรือสามวัน อันนี้ยังไม่ปักหลักให้นะคะ จะหาหลัก เด่นสิบ เด่นหน่วยมาจับหลักชุดตรงๆที่คิดว่ามันมาแล้วนะให้นะคะ ก็อันนี้คือสองตัวล่างนะคะสิบเจ็ดชุดเนาะต่อมาก็เป็น สองตัวบนนะคะ สองตัวบนของเรามียี่สิบห้าชุดนะคะ ก็ใช้เด่น ประมาณสิบกว่าสำนักอะเลขเด่น จับชนแล้วตัด เลขที่ไม่มีติดออกนะคะมันก็ไม่ได้ว่า คิดว่ามันคงจะไม่หลุดพร้อมกันสิบสำนักมันก็มีหลุดบ้างแต่เอาหลุดน้อยสุดอะมาวางนะคะ คือชนกันน้อยก็เอามาวางเป็นตัวกันตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอดยังไม่จับนะคะว่าชุดไหนเด่นชุดไหนกันเพียงแต่เอาวงมาเลยว่าภายในยี่สิบห้าชุดเนี้ย คิดว่าหลุดยากจะอยู่ในนี้นะคะถ้าไม่เบิ้ลนะคะเพราะแอดจะไม่จับหวยเบิ้ลเนาะ ก็จะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองแปด ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดหก สองห้า สองหก สองเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า เจ็ดเก้า เก้าหก และแปดหก อันนี้แอดก็ยังไม่ได้ปักหลักสิบหน่วยอีไหนจะเด่นนะ เดี๋ยวแอดจะไปหาหลักสิบหลักหน่วยเด่นๆเอามาดึง พร้อมแต้ม เอามาจับเป็นชุดเด่นชุดรองชุดกัน ก่อนหวยออกสองวันเหมือนกันค่ะ ตอนนี้วางเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีมีเด่นสิบหน่วยก็มาดึงเอาก่อนก็ได้นะคะ ก็รวมแล้วยี่สิบห้าชุด แอดคิดว่างวดนี้ คงเข้านะคะ คงไม่พร้อมใจกันหลุดหมด นะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อให้แอดมั่งนะคะ เพราะแอดก็มาให้เป็นแนวทางเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูไม่ชัดฟังไม่รู้เรื่องหรืออะไร แอดก็จะถ่ายไปลงในเฟซ รวมทรัพย์เป็นสุขนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรไว้ บางทีแอดก็เปิดดูมั่งไม่ได้ดูบ้างก็อาจจะไม่ได้ตอบเนาะ ก็เพื่อนๆก็ดูแนวทางเนาะ แอดก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือกด ถูกใจให้แอดนะคะ แอดก็ขอจบคลิปสองตัวบนสองตัวล่าง นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ